น่ารักน่าใคร จำเนื้อไม่ได้ จึงสวยน่ารักน่าใคร อะไรอะ ดู ตักบาตรผมทำด้วยสาวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานผมทำด้วยเต็มใจ จงได้พรห้าประการ อายุวรรณะสุขะ พละและปฏิภาณ เพียงพบเท่านั้นไม่นานพี่สมพิสารลุ่มหลง เอาเพลงที่ได้จากทางวิทยุอีกครึ่งท่อน ในเมื่อฟ้ากำหนดไว้ สุดท้ายให้ฉันและเธอต้องจากกัน แต่ฉันยังคง เหมือนเดิมอย่างนั้น ต่อให้วันเวลาเปลี่ยนไป แต่ว่าใจไม่เคยเปลี่ยนตามสักครั้ง อยากบอกผ่านดาวบนฟ้า จะบอกว่ายังรัก ฉันยังอธิษฐานถึงเธอ หากว่าเจอกันอีกครั้ง จะยอมทำทุกๆอย่าง ฉันยอมหมดชีวิต เพื่อให้เธอเพื่อขอให้เธอไม่จากไป ที่จริงโดยมากแล้วร้องตอนเวลาอาบน้ำ